สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเสกนะครับ เช่นเคยนะครับ วิดีโอนี้ เสกก็จะมีความรู้แล้วก็รีวิวดีๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การกดเงินสดยังไงนะครับ ไม่ให้เสียดอก แถมยังได้กำไรอีกนะครับ จากการจ่ายเงิน แล้วเยอะซะด้วยนะครับ ซึ่ง วิธีการนี้นะครับ เสกเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ เดี๋ยวเสกจะพยายามที่จะอธิบายให้ค่อนข้างครอบคลุมให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการ จ่าย เงินยูเมะนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับแอปยูเมะก็ ยูเมะก็เป็นการใช้บัตรนะครับในการกดเงินสด แต่วันนี้นะครับเสกจะมีวิธีการยังไงนะครับที่จะให้เพื่อนๆไม่ต้องเสียดอกแถมยังมีกำไรอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับเสกก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้จะถูกใจมากกับสายที่เป็นสายช้อปปิ้งอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเหมือนกับเสกที่ใช้งาน เจ้าตัวแอปของ Shopee นะครับ แล้วก็ shopeepay อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ ได้ประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยโดยที่เราไปที่แอป Shopee นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแอป Shopee ของเสกนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าจะถูกใจขาช็อปมาก เพราะว่าเวลาเราช็อปเดือนหนึ่ง แต่ละเดือนนะบางคนนะครับเสกเห็นในกลุ่มที่ใน Facebook นะครับเขาก็จะมีปัญหาเรื่อง Shopee Coin ที่ได้มาเยอะนะครับ บางคนได้เดือนหนึ่งสี่ห้าพันหรือว่าเกือบหมื่นนะครับ ก็จะ มีปัญหานะครับในการที่จะใช้ Shopee Coin ตัวนี้ไม่ทันนะครับ ถ้าเราลองกดเข้ามาดูใน Shopee Coin อันนี้นะครับเขาก็จะมีบอกนะครับเหมือนของเสก เอ่อเราสามารถกดเข้ามาดูได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ณตอนนี้ก็จะมีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้แล้วเขาก็จะมีบอกด้วยว่า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ที่จะหมดอายุใน สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น Shopee Coin มันก็ได้มาจากการที่เราซื้อของอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะถ้าช่วงไหนที่เสกช็อปเยอะก็อาจจะได้มา ค่อนข้างเยอะนะครับ เดือนหนึ่งก็อาจจะ สี่ห้าพัน คอยได้เลยนะครับ โอเค ซึ่งวิธีการ ที่เราจะใช้นะครับ ก็คือ เราก็ มาในโหมดของการจ่ายบัตรเครดิตนะครับ เพราะว่าอันนี้บางคนก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าบางคนก็ไม่รู้ว่าจะเอา Shopee Coin อันนี้ไปใช้ยังไงให้หมดนะครับ ไม่รู้จะไปผลาญยังไง บางคนก็มาซื้อพวกบัตรกำนัลซื้อพวกของที่ราคาแพงๆหน่อยเพื่อที่จะได้พอที่จะได้ผลาญในเจ้าตัว Shopee Coin อันนี้ออกไปได้บ้างนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับของเสกก็จะเป็นในส่วนของการจ่ายยูเมะนะครับ ซึ่ง ก็ รับรองว่าจะคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าอันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะ กดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ วิธีการนะครับก่อนอื่นถ้าเพื่อนๆมาในหน้าแรกอันนี้ แล้วเพื่อนๆก็เดี๋ยวลองเลื่อนนะครับ เลื่อนตรงนี้ไปเรื่อยๆ เขาก็จะมี มีบอกนะครับ ว่าบางทีที่มีดีลเหมือนอันนี้นะครับ มีดีล ส่วนลดให้จ่ายบิลฟรีให้ แล้วก็โค้ดส่งฟรีต่างๆนะครับ รวมถึงอันนี้ก็จะเป็นจ่ายทุกบิลสุดคุ้มนะครับ แบบคุ้มๆกันไปเลยนะครับ อันนี้ เขาก็จะมีพวก ปฏิทินนะครับ ปฏิทินต่างๆนะครับ ที่จะเป็น ส่วนลดนะครับ รายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนให้นะครับ อันนี้จะเป็นการจ่ายบิลคุ้มๆนะครับ ช่วงต้นเดือนลดจัดหนักแล้วก็ จ่ายกลางเดือนนะครับ แบบฟินๆอย่างนี้นะครับ ก็ มีหลายตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกโค้ดส่วนลดนะครับ ที่เสกจะมาอธิบายตรงนี้เพราะว่าในการจ่ายบิลแต่ละครั้งเหมือนจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สิบห้าบาทนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้พวก ที่เป็น ที่เป็นในโค้ดส่วนลดในการจ่ายบิลตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็เหมือนจะได้ลดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของผู้ใช้ใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีจ่ายขั้นต่ำ หนึ่งร้อยบาท ก็ได้ลดไป ห้าสิบ นะครับ หรือว่าจะรับคืน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดก็ สี่สิบ คอยนะครับ ก็จ่ายขั้นต่ำที่ หนึ่งพัน อย่างนี้นะครับสำหรับผู้ใช้ใหม่ หรือถ้าผู้ใช้ปัจจุบันเขาก็จะมีให้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะหมดเร็วนิดนึงนะครับ พวกบิลที่เป็นส่วนลดในการจ่ายค่าบิลพวกนี้นะครับ แต่นี่ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่า ของเราเดี๋ยวเราจะใช้ Shopee Coin ในการเป็นส่วนลดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เสกก็จะมาจ่ายให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ซึ่งในการจ่ายนะครับ จะใช้สองแอปนะครับ แอปแรกก็ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งวิธีการจ่ายของแอป Shopee ก็เพื่อนๆมาที่ตรงบิลค่าบัตรเครดิตตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือก เลือกที่ ยูเมะ นะครับ Easy Buy อันนี้นะครับ โอเค อันนี้มันก็จะขึ้นให้ให้เราสแกนโค้ดต่างๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีที่เป็นบาร์โค้ด คิว อาร์ Code ก็เอามาสแกนในการจ่ายได้นะครับ อันนี้ โอเค ส่วนอีกแอปหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแอป ShopeePay นะครับ ซึ่งเขาจะให้เราใช้ เหรียญที่เป็น Shopee Coin อันนี้ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่วันหนึ่งสูงสุดใช้ได้ไม่เกิน ห้าร้อย คอยนะครับ แล้วก็สัปดาห์หนึ่งก็ไม่เกิน แปดร้อย คอยนะครับ ต่อหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือเท่ากับว่าสัปดาห์หนึ่งช่องทาง ShopeePay เพื่อนๆก็จ่ายได้ แล้วก็ช่องทางของแอป Shopee ที่ใช้ซื้อของเพื่อนๆก็ยังที่จะเอามาจ่ายได้อีกทีหนึ่งนะครับ เท่ากับว่าเดือนหนึ่งโอ้ยสัปดาห์หนึ่งก็ลดไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเค เราจะมาในส่วน ของ ShopeePay นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกของแอป ShopeePay นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาก็จะมาเจอกันหน้านี้นะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับของเสกมียอดค้างอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน กว่า แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าก็ได้ทำการจ่ายไปแล้ว เหลือสักประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ซึ่งเงินในนี้ของเสกก็จะมีอยู่ไม่พอนะครับ เพราะว่ามีอยู่แค่ร้อย ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเสกก็จะ ไปเติมเงินนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆก็ มาที่ตรงนี้เลยนะครับ เติมเงิน แล้วเราก็เลือกจำนวนเงินได้เลยนะครับ หนึ่งของเสกก็จะเลือก เติมมาสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ โอเค ซึ่งของเสกก็ได้ลิงก์กับเลข ที่เป็นบัญชีของบัวหลวงไว้แล้วนะครับ ก็จะสามารถที่จะเติมเงินได้เลยนะครับ โอเค เพียงเท่านี้ก็ เติมเงินเสร็จสิ้นนะครับ เงินของเพื่อนๆก็จะ มีในกระเป๋าแล้วนะครับ หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ ถ้าเป็นตัวของผมนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเราเข้ามาเช็คดูก่อนนะครับ ที่แอป ยูเมะ นะครับ ซึ่งเป็นแอปอันนี้ โดยที่เสกก็จะทำการ ลิงก์ไว้นะครับ กับบัญชีของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะสะดวกนะครับในการจ่ายเงินหรือว่าเช็คข้อมูลต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้ามาที่แอป ยูเมะ นี้เลยนะครับ จากนั้นกดปิดหน้าต่างอันนี้ แล้วก็กดล็อกอินนะครับ โอเค เมื่อเราล็อกอินเสร็จนะครับ เราก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ที่แสดงรายละเอียดนะครับ ที่เป็น เอ่อ วงเงินต่างๆนะครับ ที่เขาให้นะครับ แล้วก็วงเงินที่ยังคงเหลือที่ยังสามารถกดได้นะครับ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าเสกก็ได้ทำการ เอ่อ จ่ายไปบ้างแล้ว ก็จะเหลือไว้แค่นิดหน่อยนะครับ ครับ และในส่วนของแอปนี้นะครับ เขาก็จะมี เอ่อ หมวดต่างๆนะครับ มาให้เราเช็คได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวดของการกดเงินสดที่ไม่ใช้บัตรนะครับ สามารถที่จะตรวจสอบยอดเงินได้ แล้วก็บริการที่เสกจะใช้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ โอนเงิน สั่งโอนเงินเข้าบัญชีนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ เสกก็จะไม่ยอมเสียค่ากดนะครับ โดยการที่จะกด เอ่อ สั่งเงินโอนเข้าบัญชีนะครับ ซึ่งเขาก็จะโอนเข้าบัญชีให้เรา ถ้าเกิดว่าเราสั่งช่วงเช้านะครับ รู้สึกว่าจะก่อน สิบโมงนะครับ ก็จะโอนเข้าบัญชีที่เราผูกไว้กับตัวของยูเมะพลัสนะครับ ประมาณสักช่วงบ่ายสอง บ่ายสอง บ่ายสาม ประมาณนี้ก็ ก็น่าจะเข้าแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริการที่เสกใช้บ่อยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เราก็จะมาตรวจสอบยอดที่ยังค้างชำระอยู่นะครับ ตรงนี้ โอเค เมื่อกดเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็จะเจอว่ายอดคงค้างนี่ครับ สำหรับปิดบัญชีก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท ก็เท่ากับว่าถ้าเราชำระยอดนี้ วันพรุ่งนี้เราก็ไม่ต้องเสียดอกแล้วนะครับ ซึ่ง ซึ่งนะครับในการเสียดอกเบี้ย เอ่อ ของแต่ละคนนะครับ ก็จะไม่เท่ากัน เพราะว่า เอ่อ รู้สึกว่าจะตามเรทของเงินเดือนนะครับ ถ้าเกิดว่าเสกจำไม่ผิดนะครับ เหมือนของเสกนี่ก็ เอ่อ ถ้าเกิดว่าฐานเกิน สองหมื่น บาทขึ้นไป ก็รู้สึกว่าจะได้ในอัตราดอกเบี้ยที่ประมาณ สิบเก้า หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ ก- กรณีที่เราชำระตรงตามเงื่อนไขนะครับ ถ้าเกิด เอ่อ ชำระล่าช้าหรือผิดเงื่อนไขก็อาจจะขึ้นไปเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งก็เป็นเรทปกตินะครับของการใช้บัตรเครดิตหรือว่าบัตรกดเงินสดนั่นเองนะครับ ก็ถ้าถามว่าเยอะไหมนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเสกจะยกตัวอย่างนะครับให้เพื่อนๆดู ก็ เอ่อ สมมุตินะครับว่า เอ่อ เพื่อนๆ เอ่อ อยากจะกดมาที่ ห้าพัน สมมุตินะ ห้าพัน ก็ถ้าดอกเบี้ยเพื่อนๆ เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เหมือนของเสกก็จะคูณจุดสอง อ่า ตัวนี้ก็จะได้มาแล้วว่าเป็นดอกเบี้ยต่อปีนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ต้องบอกนะครับว่าอันนี้เป็นอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณต่อปีนะครับ ซึ่งเรา ในการกดมานะครับ พอสมมุติว่ากดมาวันนี้วันพรุ่งนี้เราก็ต้องเสียดอกเลย แล้วดอกเขาทยอยที่จะคิดทุกวันนะครับ ก็คือวันต่อวันก็จะเริ่มคิด เพราะฉะนั้นเสกจะเอา หนึ่งพัน บาทนี้มาหารกับ สามร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อวันนะครับ ที่เราจะเสียอยู่ ซึ่งของเสกก็จะเสียอยู่ที่ เอ่อ ถ้ากดมา ห้าพัน นะครับ ก็เสียอยู่ที่ สอง บาท ตีไปไม่ ไม่ถึง สาม บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเสกปล่อยทิ้งไว้ล่ะ สัก เอ่อ สัปดาห์หนึ่งค่อยมาจ่าย อ่า สมมุติว่าสัปดาห์หนึ่งแล้วกันนะครับ เสกก็จะคูณ เจ็ด อ่า ก็จะตกว่าเสกจะเสียดอกเบี้ยให้เขาอยู่ที่ สิบเก้า บาทนะครับ ตีไป ยี่สิบ บาท อืม แต่นี่ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีวิธีการในการจ่ายเงินเพื่อเอาดอกเบี้ยนี้คืนทั้งหมดนะครับ โอเค เอ่อ เพื่อนๆก็ได้ ได้เห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้ยอดชำระของเสกจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท จากนั้นเสกจะมาจ่ายนะครับ โดยเสกจะจ่ายหมด หนึ่งพันสามร้อย บาทเลย ตอนนี้เสกจะใช้แอป shopeepay ในการจ่ายตรงนี้ เมื่อเข้ามานะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เติมเงินนะครับ ก็กดเติมเงินให้เรียบร้อย แต่สำหรับเติมเงินเรียบร้อยแล้ว อย่างเสกก็มาที่หมวดจ่ายบิลตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดเข้ามานะครับ ก็มาที่บิลค่าบัตรเครดิตตรงนี้นะครับ จะอยู่หมวดนี้ จากนั้นเพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เพื่อนๆจะเจอ ยูเมะพลัส Easy Buy นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ พอกดมาปุ๊บนะครับ เพื่อนๆก็ให้ สแกนนะครับ โอเค เมื่อเราสแกนได้แล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นข้อมูลบัตรเครดิตของเรานะครับ มาให้เราตรวจสอบข้อมูลนะครับ พร้อมกับชื่อนะครับ เพื่อนๆก็ลองตรวจสอบดู ถ้าเกิดว่าตรงแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับ ซึ่งของเสกก็ค้างอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท จากนั้นก็กดถัดไป ตรงนี้ก็กดเช็คเอาท์ไปได้เลยครับเอ่อ เพื่อนๆจะสังเกตว่าตัวบนนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รีบนะครับในการจ่ายก็สามารถที่จะหาเลือกใช้คูปองหรือว่ารอเก็บคูปองจากทาง shopeepay ก็ได้นะครับ อันนี้คูปองเขาจะมีให้ค่อนข้างที่จะบ่อยอยู่นะครับ แต่ของเสกก็คือเดี๋ยวจะมาสาธิตจ่ายให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ก็อันนี้จะกดใช้ Shopee Coin ได้นะครับ เสกก็ได้กดใช้ แล้วก็ เงินใน Wallet ก็ก็มีเหลืออยู่นะครับ ตรงนี้เงินใน Wallet แล้วก็ใช้ coin ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเก้า นะครับ โอเค เท่ากับว่าเงินที่เสกเหลือจ่ายจริงนะครับ จากจำนวนที่ต้องจ่าย หนึ่งพันสามร้อย บาท แต่เสกจ่ายจริงอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบหก บาทนะครับ ซึ่งในจำนวนนี้เสกจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สิบห้า บาท แต่ว่าทาง Shopee ก็จะคืนคืนเงินให้เรา สิบห้า บาทเช่นกันนะครับใน Wallet เท่ากับว่าตรงนี้เสกไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับ แถมยังได้ส่วนลดนะครับจากการใช้ Shopee Coin สามร้อยยี่สิบเก้า ครับ ในหนึ่งวันนะครับ เราจะสามารถที่จะใช้ Shopee Coin ได้สูงสุดก็คือ ห้าร้อย Coin นะครับ ซึ่งเขาให้ใช้ได้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับว่าถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะใช้แม็กซ์สุดก็จะอยู่ที่เพื่อนๆต้องจ่าย เอ่อ สองพัน บาทนะครับ แล้วก็จะใช้ Shopee Coin ในการลดไปได้ ห้าร้อย นะครับ เท่ากับจ่ายแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท บวกกับค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่ายอีก สิบห้า บาทนะครับ แต่ว่าเราก็จะได้คืนมาอีก สิบห้า บาทอยู่ดีนะครับ เท่ากับว่าใน สองพัน เราจะได้ลดไปถึง ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ เอ่อ ลองตรวจสอบข้อมูลนะครับว่าตัวที่เราจะจ่ายยอดตรงนี้ถูกต้องไหม แล้วก็ Shopee Coin ที่ลดถูกต้องไหม ถ้าเกิดว่าถูกต้องแล้วเช็คยอดเงินแล้วได้ส่วนลดเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็กดชำระเงินได้เลยนะครับโอเค หลังจากที่ชำระเงินเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมีเอิร์นนะครับ เป็น cashback นะครับ คืนให้เราตรงนี้ สิบห้า บาทใช่ไหมครับ ให้ดูใน wallet ได้เลยนะครับ เขาก็จะบอกเรา แต่เดี๋ยวเสกจะกดปิดไปก่อนนะครับ ตัวนี้ โอเค และในหน้านี้นะครับ เขาก็จะแจ้งรายละเอียดของเรานะครับ ว่าเราจ่ายยูเมะนะครับ จำนวน หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ เสียค่าบริการ สิบห้า บาท รวมแล้วก็จะเป็น หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า บาท ซึ่งก็จะได้เงินคืนจากโปรโมชั่น สิบห้า บาทนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีบอกรายละเอียดเรานะครับ โอเค จากนั้น จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็ค หลังจากที่เราจ่ายเงินสำเร็จแล้วนะครับ ก็เข้ามาในแอป ยูเมะ นะครับ เพื่อนๆก็ล็อกอินเข้ามาใหม่นะครับ เหมือนเดิม อ่า หลังจากที่เสกจ่าย หนึ่งพันสามร้อย บาทไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าวงเงินนะครับ ก็จะเหลือเต็มนะครับ สำหรับยอดวงเงินในการใช้ก็ ยังเต็มอยู่นะครับ เนื่องจากเสกชำระทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเข้ามาตรวจสอบนะครับ ใน เอ่อ ยอดชำระนะครับ ตรงนี้ อ่า ก็จะพบว่าขออภัยเขาบอกว่าท่านไม่มียอดที่ต้องชำระ เพราะว่าเราชำระเสร็จสิ้นแล้ว พรุ่งนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องเสียดอกอีกนะครับ และวิธีการนะครับ เอ่อ เสกก็จะมากด อีกก็คือช่วงที่มีคอยเยอะๆ แล้วอยากที่จะจ่ายนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเอาวิธีการนี้ไปลองทำดูนะครับ ซึ่งในแอปเมื่อกี้นะครับของ shopeepay ก็จะสามารถจ่ายได้สูงสุดนะครับ ก็คือใช้ได้ แปดร้อย คอยนะครับ ในต่อสัปดาห์ แล้วก็แอป Shopee ก็จะอีก แปดร้อย นะครับ ก็เท่ากับว่ารวมกันแล้วนะครับ เอ่อ เราใช้ สอง ช่องทางนี้ใน หนึ่ง สัปดาห์เราก็จะจ่ายได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย คอยนะครับ ในการที่จะเอามาเป็นส่วนลดนะครับ ซึ่ง เอ่อ ที่เสกสมมุติให้นะครับว่าเหมือนเมื่อกี้ก็คือเรา กดเงินสดมาที่ ห้าพัน ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้ Shopee Coin แบบเต็มๆนะครับ ตามที่เสกบอก เพื่อนๆก็จะ เอ่อ คูณ จุดสองห้านะครับ เพราะว่า Shopee Coin ใช้ได้ เอ่อ สูงสุดก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเพื่อนๆจะเอาจะได้ส่วนลดก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะครับ อืม ซึ่งก็จะเอามาลบกับ ห้าพัน ก็จะเห็นว่า เอ่อ เงินจริงที่เราจ่ายเพียงแค่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ตีไปสัก สามพันแปดร้อย แล้วกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆมีค่าธรรมเนียมหรืออะไรที่ต้องจ่ายเพิ่มเติม ถามว่ากด ห้าพัน แล้วได้ สามพันแปดร้อย นี่ก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ และเหมาะมากๆนะ สำหรับคนที่มี Shopee Coin เยอะๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะผ่านยังไง ถ้าจะเอามาซื้อเป็น Voucher ก็โดน เอ่อ บางร้านก็อาจจะขายที่แพงหน่อยนะครับ ก็ใช้วิธีการนี้เสียดอกก็ไม่เยอะนะครับ ก็ถ้าตัวอย่างที่เสกยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เมื่อกี้ก็ เอ่อ สัปดาห์หนึ่งกดมา ห้าพัน ก็เสียไม่เกิน ยี่สิบ บาท หรือบางทีนะครับ เทคนิคของเสก ถ้าเกิดว่าเสกกดมาแล้วบางที สามสี่ วันใช้อย่างนี้ก็ ก็เสียแค่ เอ่อ สิบ กว่าบาทนะครับ ในการเป็นดอกเบี้ย แต่ว่า Shopee Coin ที่เราเอามาใช้ลดนี้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งความรู้ดีๆนะครับ ที่ เอ่อ บางคนก็อาจจะรู้แต่ว่ายังไม่ได้เอามาแชร์กันแบบ เอ่อ แพร่หลายนะครับ ซึ่งส่วนตัวนะครับของเสกนี่ใช้มาค่อนข้างที่จะหลายเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมี เอ่อ เป็น เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับอืม อ่ะเหมือนอันนี้นะครับเสกก็จะยกตัวอย่างของเสกให้ดูว่าเอ่อ ตอนที่ชำระ ก็จ่ายไปที่สมมุติ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับก็เสียค่าธรรมเนียมเท่านี้แล้วก็ใช้ Shopee Coin ในการลดนะครับ ก็ ชำระด้วย Wallet นะครับก็จ่ายอยู่ที่แค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับแต่ว่าเราก็ได้จ่ายจริงนะครับใน ยูเมะ ไป ไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับหรือก็จะมี อีกอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ ก็ ก็เหมือนกันนะครับก็คือ เสกก็ จะจ่ายยูเมะที่ราคา หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับแต่จำนวนเงินที่ชำระก็คือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เองนะครับเพราะว่าเสียค่าธรรมเนียมสิบห้าบาทนั่นเอง ใช้ Shopee Coin ไปก็เกือบเต็มนะครับสี่ร้อยเก้าสิบแปด คอยนะครับ ก็เท่ากับว่าเสกชำระเงินไปเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด บาทนะครับก็สามารถที่ ที่จะจ่ายยูเมะได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างดีๆนะครับซึ่งก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้ดูตั้งแต่ ต้นคลิปนะครับยันท้ายคลิปก็เชื่อว่าสามารถที่จะเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับในการ จะเรียกว่าได้กำไรจากการจ่ายบัตรเครดิตนะครับบัตรกดเงินสด ด้วยนะครับแล้วก็กดเงินไม่ต้องเสียดอกแถมได้กำไรคืนในวิดีโอนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับเสกก็ขอบคุณนะครับสำหรับ การติดตามนะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้เสกลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ